สวัสดีค่ะสำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีขอนำเสนอผลการใช้จ่ายและการเบิกจ่ายงบประมาณจังหวัดลพบุรีประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2568 รายจ่ายภาพรวมของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 10,509.50 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 7,957.89 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 75.72 อยู่ลำดับที่ 35 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 9,107.11 ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ 86.66 อยู่ลำดับที่ 14 ของประเทศ รายจ่ายประจำของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 5,445.97 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 4,930.09 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 90.53 อยู่ลำดับที่ 69 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 4,977.32 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 91.39 อยู่ลำดับที่ 71 ของประเทศ รายจ่ายลงทุนของส่วนราชการในจังหวัดลพบุรีที่ได้รับจัดสรรทั้งสิ้น 5,063.54 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 3,027.80 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 59.80 อยู่ลำดับที่ 30 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 4,129.79 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 81.56 อยู่ลำดับที่ 10 ของประเทศ งบพัฒนาจังหวัดลพบุรีภาพรวมได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 218.07 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 106.06 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 48.63 อยู่ลำดับที่ 46 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 183.33 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 84.07 อยู่ลำดับที่ 50 ของประเทศ รายจ่ายประจำได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 73.78 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 56.20 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 76.16 อยู่ลำดับที่ 24 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 58.31 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 79.03 อยู่ลำดับที่ 43 ของประเทศ ในส่วนรายจ่ายลงทุนได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งสิ้น 144.28 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 49.86 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 34.56 อยู่ลำดับที่ 55 ของประเทศ ส่วนใช้จ่ายแล้ว 125.01 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 86.65 อยู่ลำดับที่ 45 ของประเทศ ส่วนเงินกันไว้เบิกเหลื่อมปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 กันเงินไว้ 1,425.15 ล้านบาทเบิกจ่ายแล้ว 1,296.71 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 90.99 คงเหลืองบประมาณ 128.45 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 9.01 ท่านสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรีโทรศัพท์ 036770154-5 Facebook สำนักงานคลังจังหวัดลพบุรี